สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกันนะคะมาดูกัน วันที่ 2 ตุลาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงที่ 23 ธันวาคม 2568 ได้ตำแหน่ง ทางโหราศาสตร์คือเป็นมหาอุด มหาอุดคือมากมาย หรือ เขาเรียกว่า เยอะแยะ ปริมาณขนาดใหญ่ ของคุณน่ะดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องอะไร ดาวพฤหัสบดีคุณเองเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ อยู่ในเรือนราภะกับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็อยู่ในเรือนราภะ เราก็มาดูว่าพันธุอยู่ราภะเนี่ยคุณน่ะจะมีโชคลาภจากญาติพี่น้องนะ หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะให้ลาภคุณก็ได้ หรือใครที่ทำกงสีเนี่ยจะมีการได้แบ่งสรรปันส่วนเกิดขึ้น ทีนี้การแบ่งสรรปันส่วนเกิดขึ้นเนี่ย มากน้อยเพียงไรก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่คน อย่าลืมนะ อย่างบางคนเนี่ยอ้าวบ้านคุณมีธุรกิจ แต่คุณมีพี่น้องแค่2คน คุณก็ได้แบ่งอาจจะแบ่ง เท่าไหร่ล่ะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ แต่บางคนน่ะ บ้านน่ะมีธุรกิจอยู่ แต่ลูกเยอะลูกสัก5คน6คน เห็นไหมคะ เงินเนี่ยมันก็ต้องถูกแบ่งไปตาม ที่จำนวนคนเนี่ยถึงบอกว่ามันแตกต่างกันที่พื้นเดิมของจริงของแต่ละคนเลยนะอันนี้ไปดูด้วยนะ หรือบางคนน่ะจะมีญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยยกบ้านรถที่ดินให้การยกบ้านรถที่ดินให้เนี่ยมันก็ต้องดูว่าแต่ละคนน่ะจะได้ รถแบบไหน ได้รถป้ายแดงไหมหรือได้รถมือสองไหมหรือรถนั้นน่ะใช้มานานแล้วหรือยัง เห็นไหมก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนนะอันนี้ต้องไปดูนะคะเพราะมันจะแตกต่างกันเนาะ หรือบางคนใครที่ซื้ออะไรเก็งกำไรวะเนี่ย ช่วงเนี้ยสิ่งที่คุณซื้อไว้อาจจะเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆหรือหุ้นทองเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้ยังมีโอกาสที่มีราคา เกิดขึ้นก็ได้นะหรือใคร มองอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ามีใคร ในการที่ถ้า กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินเนี่ยที่คุณจะไปทำเนี่ยทำยังไงล่ะบางคนก็อาจจะเอารถไปให้คนเขาเช่าไหมมันอาจจะมีเกิดรายได้เกิดขึ้นก็ได้อันนี้ก็ดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้ดาวสีเองเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิอยู่เรือนละพะเอาคนมีคู่เนี่ยคนมีคู่นะก็มองว่า บางที อาจจะมีความรักให้กลมเกลียวกันดีนะหรือมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันที่เกิดราบผลก็ได้ ราบผลนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะบางคนมีเกณฑ์ได้ลูกนะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ ต้องดูไปนะว่าแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไรเนาะ หรือ ในช่วงเนี้ยคู่ครองคุณเองก็มีความสุขก็ได้ หรือคู่ครองคุณน่ะเขาอาจ ไปทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จก็ได้เหมือนกัน แต่เราดูคนโสด คนโสดมีโอกาสที่แต่งงานเร็วขึ้นนะ เจอคู่ง่ายด้วย หรือ ถ้าคุณมีหุ้นส่วนไหม หุ้นส่วนคุณนั่นแหละ เขาอาจจะให้ลาภคุณแบบไหนล่ะ มีการแบ่งผล พวก กำไรปันผลอะไรกันไหม แต่ได้มากน้อยก็แตกต่างกันไป เพราะอย่าลืมนะ บางคนน่ะทำงานมีหุ้นส่วนมันอาจมีแค่2คน มันก็ได้ก็เยอะพอประมาณใช่ไหม แต่ถ้าบางคนน่ะหุ้นส่วนคุณเนี่ย มันมีเยอะ 5 คน 4 คน มันก็ถูกแบ่งออกไป ก็ตามแต่ละคนที่จะได้ ตามแต่ การลงทุนของแต่ละคนอีก เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนเลยว่าคุณลงทุน พื้นเพื่อเรียกว่าพื้นเดิมคุณน่ะ ดาวพฤหัสบดีคุณดูตำแหน่งดีไหม ถ้าสมมติพฤหัสบดีคุณเป็นมหาอุดอย่างเงี้ยนะ เป็นมหาอุดจรเป็นมหาอุดอีก รอบอายุอยู่ตำแหน่งดีอีก บอกเลยว่า สิ่งที่คุณได้ อาจจะเรื่องของการเงินก็ได้อะไรเงี้ย เงินเยอะ หรือคุณเป็นโปรเจกต์แล้วก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ อันนี้ก็แยกแตกต่างกันไปที่พื้นเดิม หรือบางคนเนี่ย ถ้ามัน เรียกว่า มันจะมีโอกาสที่จะ ถ้าไม่มีหุ้นส่วน ไม่ได้มีเรื่องของความรัก และไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ ถ้าคุณติดต่อประสานงานอะไรกับใครเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้ สิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็หมายความว่าอะไร เช่นบางคนน่ะ แล้วก็มองอย่างว่า ถ้าคุณซื้อของพ่อค้าแม่ค้า บางทีคุณอาจจะได้ ของแถมอะไรไหม อันมองตรงนี้นะ หรือจะได้ยังไง ได้สินค้าดี ไม่มีตำหนิก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องดูแต่คนนะ และอีกมุมนึงเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเองเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ความดีความงามก็ได้ โชคลาภบุญกุศลที่แต่ละคนทำกันมา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย นั่นก็บอกงี้ ถ้าทุกคนก่อนหน้านี้ ทำบุญมาดี ได้ช่วยเหลือคนอื่นคนนี้ไว้เยอะแยะเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นในอะไร เกิดขึ้นกับ มันเป็นเรื่องของลาภผลเนี่ย อาจจะได้ สมมุตินะ บางคนก็อาจจะได้เขาเรียก ถ้าพ่อแม่ให้เงิน แบ่งส่วนแบ่ง คุณอาจจะได้ส่วนแบ่งเยอะก็ได้ อาจจะได้เยอะกว่าคนอื่นก็ได้อย่างเงี้ย อาจจะได้เยอะกว่าพี่น้องคนอื่นก็ได้นะคะ แต่เราก็ต้องดูนะ หลักความเป็นจริงของแต่ละคนด้วยนะ หรือบางคนน่ะอาจจะหุ้นส่วนที่ดีก็ได้ หุ้นส่วนคุณบางทีมันไม่ใช่ตัวบุคคล อาจจะเป็นหน่วยงานใหญ่ๆก็ได้ ที่คุณได้ connection มาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างเนี่ยน้ามองว่า มันเป็นเรื่องสิ่งดีๆ แต่บางทีมันอาจจะมีเรื่องของ ความคิดเห็นที่ติดมีการติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆที่บอกว่าติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะอะไร พฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนจันทร์อย่างเงี้ยคู่นี้ก็เป็นคู่ธาตุดินเป็นคู่ ธาตุดินคือความหนักแน่นมั่นคง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคู่ขัดแย้งในตัวเองด้วยเพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยตามนิทานชาติเวนะคะเขาเป็นพ่อของพระจันทร์ซึ่งพระจันทร์เนี่ย ทำผิดกฎระเบียบบางอย่าง คือพูดง่ายๆว่าพระจันทร์เขาก็อาจจะ ลูกสาวเขาเนี่ยแต่งงานแล้วแต่เขาก็ไปมี สมัยนี้คือกิ๊กอะไปมีกิ๊กแล้วพ่อเขาก็ไม่ชอบเห็นไหมมันอาจจะมีขัดนิดๆหน่อยๆแต่ปัญหาตรงนี้สามารถคลี่คลายกันได้นะ ถ้าใครมีการติดขัดปัญหาอะไรอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นค่ะทุกอย่างมันมีวิธีแก้ไขนะ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งถ้าก่อนหน้านี้เราทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ย ก็สามารถเป็นปัญหาคุณได้เหมือนกัน คือสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย มันก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างไรล่ะบางคนน่ะถ้าเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินบางทีมันเรื่อง มีการ ฟ้องร้องอะไรกันไหมอันนี้คือยกตัวอย่างนะ แต่คิดว่าสิ่งที่ฟ้องร้องกันเนี่ยมันอาจจะได้รับการคลี่คลายไปทางที่ดีได้แต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขไหม ของแต่ละคนนะคะเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้ว่าสถานการณ์แต่ละคนมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะพูดง่ายๆว่าเป็นสิ่งที่ดี พฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งที่ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันของแต่ละคน ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็เป็นคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ